จังหวัดบุรีรัมย์ ผู้ต้องหาขโมยรถจักรยานยนต์ ออกอุบายขอเข้าห้องน้ำก่อนวิ่งหลบหนีขณะที่นำตัวส่งอัยการ ตำรวจกู้ภัยไล่ตามระทึกสุดท้ายไม่รอด ผู้ต้องหาขโมยรถจักรยานยนต์ลุงวัย 52 ขณะที่ขับไปเลี้ยงวัวในท้องที่ สภ.ละหานทราย ออกอุบายขอเข้าห้องน้ำขณะที่ถูกนำตัวส่งฟ้องที่อัยการจังหวัดนางรอง ก่อนฉวยโอกาสวิ่งหลบหนี ตำรวจและกู้ภัยช่วยกันไล่ติดตาม ระทึก สุดท้ายไม่รอด ถูกรวบได้ขณะที่วิ่งหนีไปไกลเกือบ 1 กิโลเมตร ความคืบหน้ากรณีที่นายสำเนียง จุลวงศ์ อายุ 52 ปี ชาวบ้านบ้านน้อยลำคลอง ตำบลละหานทราย อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ ได้เข้าแจ้งความที่ สภ.ละหานทราย ว่าถูกคนร้ายลักขโมยรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave สีน้ำเงิน หายไปเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานที่ผ่านมา ขณะที่ขับไปเลี้ยงวัว โดยจอดเอาไว้ที่บริเวณข้างคลองส่งน้ำใกล้หมู่บ้านบ้านน้อยลำคลอง ทั้งนี้ในวันเดียวกัน ยังมีรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ยี่ห้อดูคาติ สีแดงของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลละหานทรายถูกขโมยหายไปจากลานจอดรถอีกด้วย ซึ่งหลังได้รับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวน สภ.ละหานทราย ก็ได้ลงพื้นที่หาเบาะแสเพื่อติดตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุทั้งสองเคสมาดำเนินคดี จนกระทั่งเมื่อช่วงหัวค่ำเมื่อวานที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวน สภ.ละหานทราย สามารถจับกุมตัวคนร้ายที่ก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ของนายสำเนียงได้แล้วคือ นายรณชิต จินดาศรี อายุ 35 ปี ชาวบ้านบ้านชลประทาน ตำบลละหานทราย อำเภอละหานทราย พร้อมรถจักรยานยนต์ของกลางที่ลักขโมยไป แต่นายรณชิตกลับอ้างแบบหน้าตาเฉยว่าเห็นรถจักรยานยนต์จอดอยู่ คิดว่าไม่มีเจ้าของจึงเอาไป พนักงานสอบสวนจึงได้แจ้งข้อหาลักทรัพย์ และในช่วงบ่ายของวันนี้พนักงานสอบสวนจึงได้นำตัวนายรณชิต ผู้ต้องหาไปส่งฟ้องที่อัยการจังหวัดนางรอง แต่ระหว่างรอทำเรื่องนายรณชิตผู้ต้องหาทำทีออกอุบายขอเข้าห้องน้ำก่อนที่จะฉวยโอกาสวิ่งหลบหนีออกจากสำนักงานอัยการ เจ้าหน้าที่จึงได้ประสานตำรวจสภ.นางรอง และหน่วยกู้ภัย สยามรวมใจปู่อิน ช่วยติดตามตัวผู้ต้องหาที่หลบหนี โดยเจ้าหน้าที่สามารถติดตามจับกุมตัวผู้ต้องหาได้ ขณะที่วิ่งหลบหนีไปถึงหน้าศูนย์จำหน่ายรถยนต์แห่งหนึ่ง บนถนนโชคชัย เดชอุดม ห่างจากสำนักงานอัยการจังหวัดนางรองเกือบ 1 กิโลเมตร จึงได้ควบคุมตัวกลับมาทำเรื่องส่งฟ้องที่อัยการจังหวัด ส่วนที่หลบหนีก็จะถูกแจ้งข้อหาเพิ่มเติมอีกด้วยเช่นกัน ขณะที่นายสำเนียง จุลวงศ์ผู้เสียหาย ก็ได้ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ช่วยติดตามรถจักรยานยนต์ที่ถูกขโมยไป จนได้กลับคืนมา และสามารถติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีได้ โดยระบุว่าแม้จะเป็นคดีไม่ใหญ่ และรถจักรยานยนต์ก็สภาพกลางเก่ากลางใหม่ แต่ก็ยังใส่ใจติดตามให้ ส่วนรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลละหานทรายที่ถูกขโมยหายไปในวันเดียวกัน ก็ทราบว่าเจ้าหน้าที่พบรถคันดังกล่าวแล้ว ถูกจอดทิ้งไว้ในท้องที่อำเภอบ้านกรวด ส่วนผู้ก่อเหตุขโมยไปหลบหนี ขณะนี้อยู่ระหว่างออกหมายจับค่ะ News24 สุรชัย พิรักษาภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณรายงาน